อะไรนะพ่อ อาจจะเป็นนางโจ๊กจะให้ฉันรำสวยแล้วมีคนหาว่าเป็นนางเอก รำสวยๆเลยนะ มาทำไมอ่ะ <laughs> เอารับหวานๆจะได้รำสวยๆ ชื่อเนมีชื่อว่าเจยิมค่ะ <laughs> ไม่มีเนื้อไม่มีกรหรอกค่ะเพราะว่าไม่ได้เตรียมมา ทุกวันนี้ค่ะคุณแม่ขา เป็นใครหรือเปล่า หนูนี่เป็นเจ้าของคณะรำวงเลยนะ <laughs> อุ้ยวันนี้เจ้าภาพเขาใจดีเขาหารำวงหนูมา3 คืนเต็มๆเลยโอ้โหดีแต่วันนี้ นางเอกประจำทีมงานคนร้องตัวยงเลยแม่แพรวจันทร์ สิตโยง นี่ เดี๋ยวจะให้แพรวจันทร์ออกมาเปิดวงก่อนแพรวจันทร์
จ้าเจ๊
ท่านผู้ชมครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมแล้วจ้า
มึงอย่าเรียกเจ๊เดี๋ยวเขาหาว่าอยู่ในซ่อง นี่เรียกกูแม่ครูก็ได้ ออกมาเลยแพรวจันทร์
โอ้ พอแล้วผู้ชายเขามีคนไกล ลืมคนไกลเคยสัญ
มาแล้วค่ะ
ญา
อ๋อ
ลืมเพื่อนกระเสียวสินะ
ขอบคุณนะจ๊ะพี่
สองเคยกันมา เมื่อสุริยาจูบดิน
อันนี้ไม่ใช่แพรวจันทร์ค่ะ
ที
อันนี้ภาพแพร
่ไกลความรักเลือนลาง
เตรียมตัววันนี้เตรียมตัวดีหรือยัง
ลงคนเคียงข้าง สาวด่านช้างน้ำ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องนุช สุดที่รักครับ
ลืมน้ำพริก
น้องปุยแชมป์ 18 สมัยครับศึกวันดวลเพลง
ยอดกระถิน ที่บิน สูงกว่าคืนมาบ้านเรา
ไม่เคยนะคะ
คืนนั้น แจ่มฟ้า สองคนเรามาเลาะแนวริมเขื่อน หลอกเรา แต่คืนนี้ไม่มีดวงดาวต้นมันใบหม่อนคงเหงา เหลือเราคนเดียวว่าเว โอ้ พอแล้วผู้ชายรั ง่ายลืมง่ายชาติผู้ชายใจร้อยเล่ห์ ลวงสาวด่านช้างไขว้เขว
เต้นตามแม่สิลูก
สาวกรุงอาเท ของเดินโก ขอ โมทนา
เต้นดีๆเต้นให้เหมือนเขาเนี่ย
ขอบคุณแม่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คืนนั้น แจ่มฟ้า สองคนเรามา เลาะแนวริมเขื่อน หลอกเรา แต่คืนนี้ไม่มีดวงดาวต้นมันใบหมอนคงเหงา เหลือเราคนเดียวว้าเหว โอ้ พอแล้วผู้ชายรักง่ายลืมง่ายชาติผู้ชายใจร้อยเล่ห์ ลวงสาวด่านช้างไขว้ เขว สาวกรุงอาเท หัวเดินโก ขอ โมทนา ขอบคุณนะคะ พอได้ไหมคะเจ๊
ดีมาก ทำดีรับรางวัล ขอบคุณแม่นะคะแม่ไม่มีติดมาเผื่อหรอ
ขอบคุณพี่สาวนะคะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
พอได้ไหมคะเจ๊
สุดยอดเลยแพรวจันทร์ เนี่ย วันนี้นะเป็นวันเปิดวงวันแรก
จ้ะเจ๊
เธอต้องทำให้ดีที่สุดนะจ๊ะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเจ้าภาพเขาจะได้หาเราต่อเขาจะไหม
หนูว่าร้อง
เจ๊
นี่นะ
ได้
หนูว่าเขาจะคืนงานก็วันนี้แหละ
นาง ทำไมอ่ะ
ถ้าเจ๊เต้นดึงอะไรนักหนาก็ไม่รู้
อ้าว
แหม
ถ้าวงเราจะได้ไม่เหมือนคนอื่นมึงจะไปเต้นอะไรเหยาะๆใหญ่ๆนี่ต้องเต้นแบบ
เจ๊แต่ว่าเจ๊ต้องช่วยหนูเต้นนะ
เออ
ได้เลยจ้ะ
ขอโทษนะครับ
ว้าย โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ย
วันนี้ เป็นเวทีร้องเพลงเหรอครับเจ๊
อ่ะ เอาอย่าเรียกเจ๊สิหนูแม่พูดเจ๊แล้วเจ๊อยากให้ตังค์เลย <laughs> บ้าอย่าพูดอย่างนี้
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแว่วๆนักร้องร้องเพราะมากเลยนะครับเจ๊
นักร้องวงเจเนี่ยร้องเพราะเสียงดีค่ะ
อันนี้ถึงอันไหนงานวัดเหรอครับ
วัดนั้นนี่ไง
เหม็นเลยครับแถวนี้มีขยะเปียกทิ้งครับ
เหม็นอะไรเรา
คุณเทพไม่ได้กลิ่นเหรอครับ
ไม่ได้กลิ่น
อ้าว
โอ้ย
สวัสดีครับคุณลุง
หลวงพ่อมึงเสียที่อ่ะ ไอ้ควาย
อ้าว
สวยขนาดนี้
เอาไม่ใช่เหรอ
ฉันเป็นนี่หัวหน้าคณะรำวง
อะไรนะครับ
เจ๊
นี่หัวหน้านะครับ
ยิ้ม
โอ้โหวงไม่น่าไปรอดนะครับ มีหัวหน้าอย่างนี้
มีอยู่3 คนเนี่ยทั้งวง
มีแค่3 คน
ใช่มันลาออกกันไปหมดสิ
ถึงว่าอยู่ได้เราอมตังค์นะทำมีแค่3 คน
ไม่ใช่ก็เปิดรับแล้วไม่มีคนมาสมัคร
อ๋อ
เอาเมียมาสมัครไหมล่ะ
อะไรนะครับ
เอาเมียมาสมัครไหม
เมียนะครับพูดถึงเมียอะไรผมไม่เข้าใจครับอะไรคือเมียฮะ
แหมควาย
เจ๊
เจ๊พูดกับเขาดีๆสิ
อะไรคือเมียผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
มาด้วยกันเหรอคะ
มาด้วยกันครับอันนี้ชื่อเที่ยง
พี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อ
ชื่ออะไรนะ ชื่อ แพมเพิร์ส
โอ้ยเฮีย คนบ้านพ่อชื่อแบบเพิ่ม เที่ยง
อ๋อชื่อคุณเที่ยง
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอ
จะได้งานไหมเนี่ย
ชื่ออะไรฮะ อะไรนะพูดดีๆลิ้นจะมาเลียฟันกูเข้า
ใจยิ้ม
อ๋อเจ๊ยิ้ม่
ใช
อันนี้เป็นวง
วง ลำวงค่ะ
ลำวงจ้ะ
ลำวงแบบลำวงชาวบ้านไม่ได้โด่งไม่ได้ดัง
เอาแล้วไม่มีนางลงนางรำอะไรเหรอครับต้องมีโค้งอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะก็มาปีที่แล้วค่ะเพิ่งโดนไปค่ะ
เอาคุณโยนอะไรไปครับเนี่ย
เด็กแถวนี้ค่ะมันมือบอล
ครับ เอามันมือบอลยังไงอ่ะ
นางรำนั่งอยู่ดีๆสิคะเอาไหมเนี่ยจิ้มตูดนางรำ
อ่าฮะ
มันก็ไม่อยู่สิคะพอเจ๊ไปนั่งนะ
เด็กมันซน เป็นยังไงครับ
ไม่จิ้ม
ไม่จิ้มครับมันกลัวขี้ติดไม้เลยครับ
ทำว้าย อีบ้า
อยากฟังเพลงอะครับ
เจ๊พูดเขา
อยากฟังเพลง
เจ๊
ดีๆ
เดี๋ยวนั่ง ลำวงนี่คือขึ้นมาลำกับนางรำได้เลย
ได้ครับ
ได้ค่ะแล้วเพราะเจ๊ก็เป็นนางรำด้วย
ได้จ้ะ
อ๋อได้ครับเลยครับเจ๊
ใครเนี่ยครับ
เจ๊นางรำด้วย
นั่งเหงาทั้งคืนนะครับ เหงาไหมฮะ
โอ้ยเจ๊นี่ของขึ้นของขึ้นเลย
ของขึ้นของขึ้น
ใช่
ขึ้นไปลำ
ใช่
อ้าว สนุกสนานกันไปโอเคได้เลยครับ
มึงอะไรอ่ะ
มานั่งฟังเพลงตรงนี้
มึงอย่า แบบนี้สิกูฉีกไม่ค่อยทันหรอก
ได้งานไหมเจ๊ได้ไหม
ได้นี่เอาเพลง คุณชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเทพครับ
คุณเทพแล้ว
ภรรยาผมชื่อคุณขวัญล่า
อุ้ยตายแล้วชื่อเหมือนขนมเลยหมาล่า
แต่ผมชื่อเที่ยงครับเอ้า หน้าหายไปไหนเหลือแต่จมูกอ๋อ
นี่ของกู หน้าอยู่นี่
เจ๊พูดดีๆ
ครับผม
เดี๋ยวมานี่ แผ่วจันทร์
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
คนมาดูแล้ว
จ้ะ
ร้องเพลงรำวงแบบโจ๊ะโจ๊ะ
เอาโจ๊ะๆนะ
เอาเพลงโจ๊ะโจ๊ะเลยนะคะ
ได้เลยครับได้
อะไรนะครับ
เพลงโจ๊ะโจ๊ะ
เลยครับเจ๊
เอาเพลงแบบ
อยากได้เพลงอะไร
เอาเพลงไวๆอ่ะ
เพลงไวๆให้เจ๊ร้องให้ฟังไหม
ผมอยากเต้น ผมร้องได้ไหมครับ
เจ๊ร้องได้
ผมฟังได้ด้วย
ฟังได้ไหม
อ้าวถ้าร้องได้ผมฟังได้
เพลงไวๆนะ ได้
เจ๊ลองก่อนก็ได้หนูเต้น
อ่ะเอาไปกันเอาไปกัน
เจ๊อยู่ตรงกลางเดี๋ยวหนูเต้น
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หล
เจ๊ครับ
วง
เจ๊ครับ
อะไรสะกิดคะ
คือว่าเพลงไวครับ
ฮะ ขอเพลงไว
คือถ้าเพลงนี้มัน
เมื่อกี้คือหัวขึ้นค่ะ
อ๋อ sample
เพราะคุณแม่แรปเคยฟัง
เปิดวง
เปิดวง
แหมเจ๊นี่มีลูกอมไหมครับจับมือไหมครับมีลูกอมไหม
การเอาเพลงเร็วเลยนะ
จ้ะเอาเพลงเลย
เพลงเลยครับผม
แผ่
เทพเต้นไหมครับ
แม่นี้มีบุญนะคุณอันใหญ่หลวงเฮ้ย แม่เข้าหัวห่วงรถแต่หลังเมื่อยามนอนเปเฮ้ยเฮ้ย แม่เราก็โอเลเฮ
คุณเจี๊ยบ
กอบลูกน้อยนอนเปไปหาเหไปจนใจโยโยโย
คุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบ โยแม่มึงเนี่ย คุณเจี๊ยบ วงมึงไม่น่ามีงานเลยครับ คือไม่แปลกใจทำไมมึงถึงอยู่ที่นี่
ทำไมครับ
ก็เพราะมึงร้องอย่างนี้ครับ
เพลงนี้คนดูชอบมากเลยครับเป็นเพลง
มึงสนุกอยู่คนเดียวสองข้างไม่ยินงง มึงต้องให้คนอื่นสนุกด้วยครับ
หาท่อนเข้าอยู่หาท่อนอยู่
อ๋อต้องให้
เพลงอะไรก็ได้
อาจารย์ร้องเลยจัดการแทน
มาได้ พี่เต้นนะ
เอา
หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมากมายหลายต่อ
สุดยอด
ลูกแต่มีเรียนมอและลูกตะนอก็ได้เป็นกำนัน ต่างคนมีงานกองทุนหมู่บ้านก็กำลังเหลือ หนึ่งผลิตภัณฑ์กับหนึ่งตำบลนะคนบอกดีดีอ้าวโหกันให้นานๆจะโลกหมู่บ้านคนดีโชคดี
โอ้โห
อ้าวโห กันให้นานๆจะโลกหมู่บ้านคนดีโชคดี
เจ๊เต็มที่เลย
โห บ้านน้องโชคดีข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือน
ไปครับ ฉันต้องไป
สนุกไหมจ๊ะขวัญล่าชอบไหมแบบเนี้ย
ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้ง
คุณเชื่อว่าสนุกดีเนาะ นักร้องร้องเพลง
เฮ้ย
หมู่บ้านใช่ไหม
ดีนะ
ต่างคนมีงานควรร่วมบ้านกัน
โอ้ยโหดูดิ คนเยอะแยะไปหมดเลยแดนเซอร์เยอะ
จะเอาหรือไม่
เนี่ย
วันมันตรงไหนจะเช่าเครื่องไฟมาโหรับทางเดียวอ้าวโหไว้ก่อนแล้วกันนะโหรอวันมันคนดีโชคดีอ้าวโหกันให้นานๆจะโลกหมู่บ้านคนดีโชคดี โห แงแง แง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  เจ๊เจ๊
บุคลากรเขาเยอะดีเนาะ
วงเลยวง
หลบทางพระเอกดีกว่าเว้ยมิดดีฟังมิดดี
หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมากมายหลายต่อ ลูกก็มีเรียนหมอแล้วลูกก็น้อก็ได้เป็นกำนัน
เห็นหน้าไม่ดีครับไม่รู้มีบุญมีเมียกันเท่าไหร่แล้วจาน
เอาไป
เอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
เราแยกกันหาจุดต้องพักไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยกระบอกแล้วครับผม